ปรับการนั่งให้สบายสบาย ใส่ใจ ลมหายใจเข้าออก สังเกตลมหายใจเข้าออก ลำตัวขยับขึ้นตรงกับการหายใจเข้า ลำตัวขยับลงตรงกับการหายใจออก เราเฝ้าสังเกต อาการขยับขึ้นอาการขยับลง ก็จะ เห็นลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้า ลม จะอัดเข้าไปในปอด ลำตัวจะถูกดันขึ้น เวลาหายใจออกปอดพร่องลำตัวก็ตกลง อาการขยับขึ้นจึงตรงกับลมหายใจเข้า อาการตกลงขยับลง จึงตรงหายใจกับการหายใจออก เรา อาศัย มองดู ลำตัวขยับขึ้นขยับลง ทำให้เราเห็นลมหายใจเข้าออก สังเกตดีๆ จะเห็นว่า พอหายใจเข้าลำตัวจะยืดขึ้น พอหายใจออกลำตัวก็ย่อลง นี่เป็นการบอกถึงการหายใจเข้าออก เบื้องต้นเรา จับลมหายใจเข้าออกที่ตรงนี้ไปก่อน ดูไปดูไปสักระยะหนึ่ง เรา จะเห็นลมหายใจเข้าออกที่บริเวณปลายโพรงจมูก เห็นลมเข้าเห็นลมออก ที่ โพรงจมูก เห็น ความรู้สึกสบายไม่สบายจากการหายใจเข้าออก เห็นความรู้สึกกระทบ ในขณะหายใจเข้าออก มองเห็นสิ่งที่มากระทบ ตอนหายใจเข้าออก หายใจเข้าคราวหนึ่ง จะ มี สิ่งให้เราเฝ้าสังเกตดูสี่ประการ หายใจออกคราวหนึ่ง จะมีสิ่งให้เราสังเกตได้สี่ประการ ลมหายใจ เข้า ลมหายใจออก ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า เรา ใส่ใจดู หายใจออก เราก็ใส่ใจดู ดูลม หายใจที่กำลังเข้าออก ดูความรู้สึก สบายไม่สบาย ในขณะหายใจเข้าออก ดูความรู้สึกกระทบ ในขณะหายใจเข้าออก ดูสิ่งที่มากระทบ ในขณะหายใจเข้าออก หายใจเข้าออก ใส่ใจได้ สี่ประการ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ใส่ใจไปทั่วๆร่างกาย ใส่ใจ ที่ศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะรู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้ายรู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวารู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัวรู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้ายรู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวารู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัวรู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้ายรู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวารู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา สังเกตใบหน้า ใส่ใจไปทั่วๆใบหน้า มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วใบหน้า สังเกตที่กระหม่อม ใส่ใจไปทั่วๆกระหม่อม มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วกระหม่อม สังเกตท้ายทอย ใส่ใจไปทั่วๆท้ายทอย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วท้ายทอย สังเกตศีรษะซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วๆบริเวณศีรษะซีกซ้าย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วศีรษะซีกซ้าย สังเกตศีรษะซีกขวา ใส่ใจไปทั่วๆบริเวณศีรษะซีกขวา มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วศีรษะซีกขวา สังเกต รอบรอบคอ ใส่ใจไปรอบๆคอ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปรอบคอ สังเกต ไหล่ซ้าย ใส่ใจไปทั่วๆไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วไหล่ ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน สังเกตไหล่อีกข้างหนึ่ง ใส่ใจไปทั่วๆไหล่ ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน สังเกตที่บริเวณ ลำตัวข้างหน้า ใส่ใจไปทั่วๆลำตัวข้างหน้า สังเกต ลำตัวด้านหลัง ใส่ใจไปทั่วๆบริเวณลำตัวด้านหลัง สังเกต ลำตัวซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วๆบริเวณลำตัวซีกซ้าย สังเกต ลำตัวซีกขวา ใส่ใจไปทั่วๆที่บริเวณลำตัวซีกขวา สังเกต ขาข้างซ้าย จาก ต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตขาอีกข้างหนึ่ง จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตใบหน้าใส่ใจไปทั่วๆใบหน้า สังเกตที่กระหม่อม ใส่ใจไปทั่วๆกระหม่อม สังเกตที่ท้ายทอย ใส่ใจไปทั่วๆท้ายทอย สังเกตศีรษะซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วๆบริเวณศีรษะซีกซ้าย สังเกต ศีรษะ ซีกขวา ใส่ใจไปทั่วๆบริเวณศีรษะ ซีกขวา สังเกตรอบรอบคอ ใส่ใจไปรอบๆคอ สังเกตไหล่ซ้าย ใส่ใจไปทั่วๆไหล่ ใส่ใจต้นแขนไปจน สุดปลายแขน สังเกตไหล่อีกข้างหนึ่ง ใส่ใจไปทั่วๆไหล่ ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน สังเกตที่บริเวณลำตัวด้านหน้า ใส่ใจทั่วๆ สังเกตลำตัวด้านหลัง มองดูทั่วๆ สังเกตลำตัวซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วๆ สังเกตลำตัวซีกขวา ใส่ใจให้ทั่วๆ สังเกต ศีรษะใส่ใจไปทั่วๆศีรษะ สังเกต รอบรอบคอ ไหล่ทีละข้าง ต้นแขนสุดปลายแขนทีละข้าง สังเกตที่ บริเวณลำตัว ใส่ใจทั่วๆ สังเกตขาทีละข้าง ใส่ใจไปทั่วๆ สังเกตศีรษะใส่ใจทั่วศีรษะด้านหน้าด้านบนด้านหลังด้านข้าง และอีกข้างหนึ่ง สังเกต รอบรอบคอไหล่ทีละข้าง ต้นแขนสุดปลายแขนทีละข้าง สังเกตลำตัว ใส่ใจไปทั่วๆลำตัว สังเกตขาทีละข้าง ใส่ใจไปทั่วๆขาทั้งสองข้าง สังเกตที่กระหม่อม แผ่ความรู้สึกทั่วกระหม่อม มองเคลื่อนลงหน้าผากใบหน้าคอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาสองข้าง ลงไปถึงปลายเท้า สังเกตที่กระหม่อมมองเคลื่อนลงท้ายทอย คอแผ่นหลัง ผ่านสะโพกออกต้นขาไปถึงปลายเท้า สังเกตที่กระหม่อม มองเคลื่อนไปทางศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า สังเกตที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนลงหน้าผากใบหน้า คอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาสองข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อน ไปทางท้ายทอยคอแผ่นหลัง ผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่แขนข้าง ลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วๆร่างกาย ใส่ใจไปเรื่อยๆ ตามดูตามรู้ตามสังเกตตามใส่ใจ